อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคย จะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้ว รอบนี้จัดในช่วงเช้าเนาะก็เป็นมาจองหนึ่งเห็น ในกลุ่มนะก็มีพอไปเล่นมาแล้วบ้างเนาะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยสำหรับกลุ่มนะ ก็จะเป็นการพูดคุยนะ มันก็ไม่ได้กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะ ในรอบนี้ก็ก่อนหน้านี้นะ มีคนมาจัดจองหนึ่งมาแล้วล่ะ แล้วก็ตามกลุ่มด้วยนะ มาจองหนึ่ง เก้าโมงถึงสิบโมงครับผม ตอนนี้ผมเล่นในช่วงเก้าโมงครึ่งนะ ก็ยังไม่มีใครจัด แล้วก็มี พี พี อีก ค่ายหนึ่งสี่เกมครับ อ่ะ เอาเป็นว่ากลุ่มคร่าวๆแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ จองหนึ่งนะ ก็ ไม่ได้เล่นมาได้สักเกือบอาทิตย์แล้วนะ สำหรับส่วนตัวแล้วทุนมา หนึ่งพัน เนาะในรอบนี้ เล่นเบาๆเบ็ดสิบ แต่ขึ้นเบ็ดยี่สิบ เดี๋ยวขอ ขอดูก่อน เออ แต่ก็ขึ้นแน่ เพราะว่าวันนี้มาทุนหนักเลยเพื่อน เห็นในกลุ่มก็ มันล่อตาล่อใจนะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะ วันนี้ผมว่าจะ จะหยุดพักนะ จะไม่เล่นจะแบบ จะพักไว้สักวันหนึ่งเว้นไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อวานผม ผมพอได้มาเนาะ เอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เลยคิดไว้ว่า จะหยุด แต่ว่าทำ ทำไม่ได้ไง เห็นในกลุ่มเขาแบบ อื้อหือ จองหนึ่งก็ล่อตาล่อใจเหลือเกิน ก็เลย อ่ะ จัดสักหน่อย อื้อหือ ขอแค่โอกาสเข้าฟรี <laughs> ไปครับ เบ็ดยี่สิบเนาะ เผื่อมีโอกาสลุ้นเข้าฟรีครับผมไป เอ่อ สามสิบออแล้วกัน
五条，三倍，
โอเค ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆวันนี้ขอแค่สัก สองสามพันอะไรเงี้ย เรา แค่พอได้แหละ ถ้าทุนสามร้อยก็ ห้าร้อยพันประมาณนี้ ไม่เราแค่แบบซื้อข้าวแกงกินในแต่ละวันก็พอแบบ ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเพื่อนๆ อู้ มาดิครับ มา ปีแรกเบ็ดยี่สิบถือว่าเข้าไวอยู่นะ มาครับ กดออโต้นะ เข้าเลย
两倍，
จะมาหรือเปล่า จะแตกไหมเนี่ย
四倍，
中原一点红，
六倍，两倍，
อือหือ เข้าฟรีค่อนข้างเงียบนะคือแบบ เออแต่ก็พอจะอยู่ นิดหน่อย ไม่ได้ถึงกับเยอะ ยังไงครับวายเชื่อมมาดีครับสวย
六倍，
โอเค
两倍，
อืม เม็ดนี้ เม็ดนี้ อืม เม็ดนี้ ยังไง หนึ่งขีดมา ปีกนก สวย สี่เหลี่ยมได้ จัดมานี่ครับ หนึ่งพันโอ้โห นั่นแหละ สิ่งที่รอคอยครับผม เออ พันสี่ยี่สิบ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ อืม ยังได้อยู่อะเพื่อน เฮ้ย โอเค เข้าฟรีรอบนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทุ่นๆ <laughs> มันต่อออโต้นะ ให้มันจบ ดูซิว่า จะมีแตกนอกหรือว่าโอกาสเข้าฟรีอีกไหม อย่าสั่นเยอะครับ อย่าสั่นเยอะสิเพื่อน มาครับ หนึ่งขีดยังไง คอมโบไหม เม็ดนี้ยังไงมาห้ากลม อือหือสวย ได้อยู่ หนึ่งขีดมานี่ครับ ยังไง อือหือ มาคอมโบ เปิด auto combo ดีนะ แล้วก็ กดเทอร์โบด้วยนะ โอเคสวย อู้ ตัวแดงพื้น โอ้ย แตกนอกแถมเข้าฟรีครับท่าน สองพันสองร้อยแปดสิบ เฮ้ย เอาว่ะ เม็ดนี้ สามสิบอเข้าฟรีสองรอบ มา จัด จัดว่าดีนะ จัดว่าดีแล้วสวยมาก เอาเป็นว่าจบฟรีนี้ผมพอนะ มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ เออ ทะลุเป้าที่เราตั้งไว้ อู้ ยังไง เออ คอมโบแตกนอกเข้าฟรี โอ้โห มาครบ สวยงาม อื้อหือ อย่างเงียบ แต่ไม่เป็นไรเราคือแบบ เราพอใจแล้ว โอเคสวย ตัวเขียวไหม อือหือ โอเควายเชื่อมสองสามเพื่อนตัวแดงไหม ยังไงล่ะ สี่เหลี่ยมครับ หืม ยังไงต่อ เหลืออีกสามหมุนเพื่อนไป เออ โอ้ โอเค เจ็ดร้อยแปดบาท เออ อีกสองทีครับผมให้มันหมดออโต้ คือแตกนอกได้สวยงามตามแบบ สวยงามแบบบอกไม่ถูกอะ ไม่เคยเจออะ <laughs> เออ แสดงว่าเรามาถูกจังหวะนะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามัน นั่นแหละ ดวงอะเนาะ ผมตั้งใจว่า อย่างที่บอกไปว่าตั้งใจไว้ว่าจะหยุด จะไม่เล่นวันนี้จะจะพัก แต่ว่า ด้วยความที่ในกลุ่มมันมีแบบ ล่อตาล่อใจไง สองจิตสองใจว่าจะเล่นไหม แต่ก็เลยตัดสินใจเล่น ถือว่า ดวงมานะวันนี้ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนเนาะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้กราบสวัสดีครับ